เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพล พร้อมเครื่องจักรกลหนัก ลงพื้นที่ปฏิบัติการขุดลอกผักตบชวา เศษวัชพืช และสิ่งกีดขวางทางน้ำอย่างเร่งด่วน บริเวณสะพานบ้านขนาดมอญ ตำบลตาตุ่ม อำเภอสังขะ และลำห้วยสำโรงอังกัน ตำบลสำโรง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ภารกิจครั้งนี้มุ่งแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขัง ลดระดับน้ำอย่างรวดเร็ว เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน พร้อมทั้งฟื้นฟูสภาพลำน้ำให้กลับมาไหลเวียนสะดวก สามารถรองรับทั้งการเกษตรและการดำรงชีวิตประจำวันของชุมชนได้อย่างยั่งยืน โดยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ยังคงมุ่งมั่นปฏิบัติภารกิจเพื่อประชาชนอย่างไม่หยุดยั้ง ยึดมั่นในอุดมการณ์กองทัพไทย เพื่อประชาชน โดยพร้อมเคียงข้างพี่น้องประชาชนในทุกสถานการณ์ เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีและเสริมสร้างความมั่นคงให้กับประเทศชาติ ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน โดยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ โดยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่